สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ Theerapoj Neuro แพทย์อายุรกรรมเฉพาะทางสาขาประสาทวิทยาหรือทางด้านสมองนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงภาวะสับสนในผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องความจำเสื่อมนะครับ ไม่ว่าความจำเสื่อมจากโรคอะไรก็ตามนะครับ เมื่อได้เกริ่นไปแล้วเนี่ยก็คือภาวะสับสนเนี่ยมันจะมีสองแบบ แบบที่เป็นเรื่องของพฤติกรรมและการทางจิตนะครับ แบบที่สองนี่ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับสับสนชั่วคราวนะครับ วันนี้จะมาขยายเรื่องสับสนชั่วคราวข้อที่สองเนี่ยต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ฟังคลิปที่แล้วเนี่ยแนะนำให้กลับไปฟัง เรื่อง อาการของภาวะสับสนสองชนิดนี้ว่าต่างกันยังไงก่อนนะครับ พอมาขยายความเนี่ยทำไมถึงต้องพูดเรื่องภาวะสับสนชั่วคราวในคลิปนี้นะครับ เพราะว่าภาวะสับสนชั่วคราวเนี่ยเป็นภาวะสับสนที่เราสามารถ ป้องกันแล้วก็รักษาได้นะครับ แล้วก็ทำให้อาการนี้หายไปได้นะครับ ซึ่งจะมีความสำคัญมาก เพราะว่า อาการเขาจะเป็นปุบปับ สับสนอย่างเฉียบพลัน ซึ่งทำให้เรากังวลนะครับ แล้วก็มันก็มีสาเหตุ ด้วยนะครับ แล้วก็มีสิ่งที่สามารถป้องกันแล้วก็แก้ไขได้ด้วย เพราะฉะนั้น จะมาพูดถึงสาเหตุ และการป้องกันไม่ให้เกิดสาเหตุเหล่านั้นก่อนนะครับ ภาวะสับสนชั่วคราวในผู้สูงอายุหรือคนที่มีปัญหาสมองเสื่อมเนี่ย มักจะเกิดจากปัญหาเรื่องแรกก็คือเรื่องเกี่ยวกับการนอนหลับที่ไม่ดีนะครับ การนอนหลับที่ไม่ดีเนี่ย ก็คือเหมือนกับว่านอนน้อยคืนนั้นหรือนอนไม่หลับคืนนั้นนะครับ อดนอนหลายๆคืนติดกันนะครับก็จะทำให้อาการสับสนชั่วคราวเนี่ยเกิดขึ้นได้ง่าย อันนี้เป็นอันที่เจอบ่อยที่สุดนะครับ อันที่สองก็คือภาวะผิดปกติของพวกฮอร์โมนและเกลือแร่นะครับ อย่างเช่นมีโซเดียมหรือว่าเกลือในระบบเลือดต่ำนะครับ มีของเสีย ที่ไตเยอะขึ้นหรือมีภาวะไทรอยด์อะไรผิดปกตินะครับ อันนี้ก็ เจอได้นะครับ อันที่สามก็คือ เป็นจากการรับประทานยาบางอย่างที่ มีฤทธิ์นะครับทำให้ผู้ป่วยเนี่ย มีอาการงุนงงนะครับ ยาเหล่านี้ก็จะทำให้ อาการเรื่องสับสนเนี่ยเป็นได้ง่ายขึ้นนะครับ ซึ่งอ้าวแล้วใครจะไปกินยาที่มีฤทธิ์งุนงงให้คนไข้นะครับ มันก็มีนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมเคยกล่าวๆไปก็คือว่า ยาแก้แพ้บางชนิดที่มีฤทธิ์ค่อนข้างง่วงครับ ถ้านำมากินกลางวันเนี่ย ก็อาจจะเกิดภาวะสับสนได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเลือกยาแก้แพ้ก็ต้องพยายามเลือกตัวที่ไม่ง่วงนะครับ ถ้าจะเลือกตัวที่ง่วงก็ให้ไปทานก่อนนอนนะครับ หรือว่ายาคลายกล้ามเนื้อบางอย่างก็อาจจะมีฤทธิ์ ที่ทำให้เกิดอาการงุนงงง่วงได้ ยาแก้เวียนหัวบางอย่างครับ ซึ่งก็วัดยาแก้เวียนหัวก็จะมีชนิดที่ง่วงน้อยง่วงเยอะนะครับถ้าง่วง เยอะก็พยายามไปกินตอนก่อนนอนแทนตอนกลางวันนะครับ แล้วก็ยังมีกลุ่มยานอนหลับบางกลุ่มที่ อาจจะต้องระมัดระวังในการใช้ในผู้สูงอายุนะครับซึ่งอาจจะทำให้เกิดภาวะสับสนได้ง่ายนะครับอาจจะต้องไปเลือกกลุ่มที่สามารถใช้ในผู้ป่วยที่สับสนง่ายแทนนะครับ ซึ่ง ในกลุ่มยาที่ทำให้เกิดอาการ งุนงงเนี่ยก็มีหลายตัวครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ที่ต้องระวังนะครับข้อที่สามก็คือ ตอนพลบค่ำมันจะเป็นตัวกระตุ้นนะครับก็คือตอนที่ แสงจากภายนอกเริ่มน้อยลงนะครับตัวบ้านโดยรวมเนี่ยเริ่มมืดขึ้นนะครับช่วงหัวค่ำนี่แหละจะเป็นช่วงที่ผู้ป่วยเนี่ย สับสนได้บ่อยนะครับ คราวนี้พอมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับสาเหตุแล้วเนี่ย เราก็พูดถึงวิธีจะ ป้องกันนะครับให้ ให้เกิดอาการเหล่านี้น้อยที่สุดได้ยังไงนะครับ อย่างแรกก็คือบอกว่า ควรจะให้ผู้ป่วยเนี่ยนอนหลับ ให้ได้ดีที่สุดนะครับ ก็อาจจะไปลองฟังที่ผมพูดเรื่องเกี่ยวกับการนอนหลับโดยไม่ใช้ยาก่อนครับที่จะ ที่จะไปเริ่มใช้ยานอนหลับนะครับ การนอนหลับโดยไม่ใช้ยาที่ดีเนี่ยก็คือพยายาม ให้ผู้ป่วยเนี่ยตอนกลางวันเนี่ยมีกิจกรรมบ้างนะครับ อยู่ในห้องที่ใกล้ๆ หรือว่าอยู่ในห้องที่มีแดดลอดเข้ามาในตอนกลางวันบ้างนะครับเพื่อจะทำให้การตื่นตัวการรับรู้ของผู้ป่วยเนี่ยตอนกลางวันเนี่ยทำได้นานนะครับไม่หลับตอนกลางวันเนี่ยนานเกินไปนะครับทำให้ประสิทธิภาพในการใช้ เวลาการทำกิจกรรมในตอนกลางวันค่อนข้างดีผู้ป่วยก็จะสามารถไปหลับตอนกลางคืนได้นานขึ้นนะครับไม่มาหลับกลางวันนิดนึงแล้วไปหลับกลางคืนต่อเป็นช่วงๆนะครับ ฉะนั้นการที่ มีแสงลอดเข้ามาในห้องนะครับแล้วก็ มีกิจวัตรประจำวันตอนกลางวันนะครับทำกิจกรรมต่างๆที่ผู้ป่วยชอบเนี่ย ก็จะสามารถทำให้การนอนดีขึ้นได้นะครับนอกจากนั้นการนอนที่ดีขึ้นเราก็ต้องมีองค์ประกอบอีกเยอะเลยนะครับซึ่งสามารถไปดูในคลิป เกี่ยวกับการนอนโดยไม่ใช้ยาได้ครับอย่างเช่นปัสสาวะหนึ่งครั้งนะครับ พยายาม ปัสสาวะหนึ่งครั้งก่อนนอนนะครับพยายามทำห้องให้เงียบสงบแล้วก็ค่อนข้างมืดนะครับ ปิดไฟแล้วก็เอาสิ่งกระตุ้นพวกทีวีโทรทัศน์เนี่ยห้ามเปิดก่อนนอนนะครับอันนี้ก็เป็นหลักการเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ในคนที่มีอายุเนี่ย เราก็อาจจะต้องพยายามเนี่ยให้ มีแสง ยาวนานมากขึ้นนะครับนอกจากตอนที่ตะวันตกดินแล้วเนี่ยถ้าผู้ป่วยตอนหัวค่ำเนี่ยชอบมีอาการสับสนหรือว่าเห็นภาพหลอนเนี่ย ก็แนะนำให้อาจจะเปิดไฟในห้องที่ผู้ป่วยอยู่ต่อไปอีกนิดนึงนะครับลดมุมอับตามห้องที่ เมื่อมีมุมอับแล้วเนี่ยมันจะเกิดภาพหลอนได้ง่ายเห็นแมลงไต่ตรงมุมเสาตรงนั้นตรงนี้มีใครอยู่ในห้องที่มืดที่ผู้ป่วยไปเห็นนะครับว่าใต้บันไดอะไรอย่างนี้ก็พยายามเปิดไฟในบ้านเนี่ยหัวค่ำให้สว่างขึ้น ลดมุมอับทุกจุดนะครับ ตอนกลางคืนเนี่ยก็อาจจะปิดไฟให้สนิทแต่ว่าอาจจะมีไฟต่ำๆเตี้ยๆเนี่ยตามทางเดินให้ผู้ป่วยลุกเข้าห้องน้ำได้ ได้สะดวกนะครับแต่ว่าต้องมีคนดูแลคอยประกบในห้องนะครับ อย่างน้อยๆเห็นไฟตอนทางเดินห้องน้ำแต่ว่าก็ต้องคงต้องมีคนประกบด้วยนะครับ แล้วก็เตียงนอนเนี่ยก็ไม่ควรจะสูงเกินไปนะครับก็ควรจะเตี้ยนิดนึงเผื่อพลัดตกหกล้มแล้วเนี่ยก็จะได้ไม่บาดเจ็บมากครับหรือบางบ้านก็จะทำเป็น พื้นผิวสัมผัส soft floor ที่เวลาล้มแล้วมีการดูดซึมแรงกระแทกได้ก็จะบาดเจ็บน้อยลงนะครับ รวมทั้งกิจวัตรประจำวันที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเพื่อป้องกัน ไม่ให้ผู้ป่วยเปิดเกิดอาการสับสนเนี่ย ก็คือนะครับ การที่พยายามคุยกับผู้ป่วยตอนกลางวันว่า มีสามข้อที่ต้องคุยนะครับก็คือหนึ่ง ตอนนี้เวลากี่โมงแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่า นาฬิกาอันเล็กไปนะครับก็หานาฬิกาจำลองอันใหญ่มาให้ผู้ป่วยดูนะครับตอนกลางวันก็วาดรูปดวงอาทิตย์ แล้วก็นาฬิกามันจะเป็นลักษณะนี้นะครับแต่อันนี้ เอามาจากของเล่นนะครับเป็นนี้นะครับเอามาให้ผู้ป่วยดูเลยว่าอ่าเวลาอย่างนี้นะนี่กี่โมงแล้วตอนนี้นะครับวาดดวงอาทิตย์ดวงใหญ่ๆถ้าเป็นตอนกลางวันนะครับ ให้ผู้ป่วยเห็นว่าอ่าตอนนี้กี่โมงแล้วนะนี่เจ็ดโมงนะสมมุติตอนเจ็ดโมงนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ ก็ให้ดูว่าเนี่ยดูแดด ข้างนอกสิ แดดแดดเยอะอย่างเงี้ยตอนกี่โมงครับผู้ป่วยว่า น่าจะตอนเช้านะแล้วก็บอกว่าอ่านี่ไงตอนนี้เจ็ดโมงนะนะครับแดดเยอะอย่างเงี้ยกี่โมงอ่าอย่างนี้ก็ สิบโมงครึ่งอย่างนี้นะครับแล้วก็ไล่ไล่เวลาไป ตามสภาพปัจจุบันนั้นๆว่ากี่โมงนะครับ แล้วก็บอกถามอีกคำถามหนึ่งที่สองทุกครั้งก็คือถามว่า ตอนนี้อยู่ที่ไหนนะครับถ้าอยู่บ้านก็บอกว่าอยู่บ้านอยู่บ้านห้องไหนนะตอนนี้นะครับ และอันที่สามก็คือต้องถามว่า ตอนนี้อยู่กับใครนะครับ ตัวคนไข้เนี่ยชื่ออะไรนะและคนที่คุยด้วยคือใครนะครับ สามคำถามนี้จะเป็น คำถามที่คอยป้องกันไม่ให้ผู้ป่วยเนี่ย เกิดอาการ สับสนได้ง่ายนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ พยายามพูดคุยเรื่อง ที่คนไข้เนี่ยสามารถสื่อสารและเข้าใจได้ง่าย อย่างเช่น ในในกรณีผู้ป่วยมีปัญหาเรื่อง ความจำหรือผู้ป่วยอัลไซเมอร์เนี่ยอาจจะจำเรื่องราวที่เพิ่งเกิดขึ้นมาไม่ได้นะครับ เราก็จะพยายามคุยเรื่องเก่าๆที่ผู้ป่วยยังจำได้นะครับ เพื่อเป็นการ สื่อสารแล้วก็เป็นการเหมือน engage กับญาติว่าเออเนี่ยคนนี้คือใครนะ มันมีเรื่องราวในอดีตที่ เคยมีความทรงจำร่วมกันมายังไงนะครับ จะได้ปะติดปะต่อว่า เชื่อมโยงจากอดีตมาถึงปัจจุบันได้ง่ายนะครับ อย่างเช่น ไปดูรูปเก่าๆในอัลบั้มรูปคนนี้ใคร คนนี้รู้จักไหมนะครับ วันนี้มีใครมาเยี่ยมที่บ้านบ้างนะครับ หรือว่าอันเนี้ยหลานคนนี้ชื่ออะไรนะครับ ลูกคนนี้ชื่ออะไรเนี่ย ตอนที่ไปเนี่ยในรูปนี้งานนี้คืองานอะไรนะครับ ก็จะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยสามารถมีการเชื่อมโยงเหตุการณ์ในอดีตนะครับ จากรูปถ่ายก็ได้ จะได้รู้ว่าอ๋อคนคนนี้ในปัจจุบันเขาคือใครนะครับ ฉะนั้นก็ฝากไว้ว่า ถ้าเกิดว่าจะอยากจะป้องกันภาวะสับสนของผู้ป่วยความจำเสื่อมเนี่ย ก็มีข้อปฏิบัติง่ายๆดังนี้นะครับ หนึ่งนะครับ พยายามพูดคุยกับคนไข้เรื่องสถานที่เวลาแล้วก็ คนที่คุยด้วยคือใครนะครับ อันที่สองก็คือพยายามให้ผู้ป่วยนอนหลับกลางคืนให้ได้ดีนะครับ พยายามไม่ให้ผู้ป่วยนอนกลางวันมากนักนะครับ ถ้ามียาที่จำเป็นต้องใช้แล้วง่วง ก็ให้ หนีไปกินตอนกลางคืนนะครับ พยายามอย่าหยิบมากินตอนกลางวันนะครับ เพราะจะทำให้ผู้ป่วยเนี่ย มึนงงและเกิดภาวะสับสนได้นะครับ สามก็คือทำให้โภชนาการของผู้ป่วยเนี่ยดีนะครับ กินอาหาร น้ำเพียงพออาหารเพียงพอเกลือแร่เพียงพอ ผักผลไม้เพียงพอนะครับ ถ้าเกิดว่า ทำทั้งหมดแล้วนะครับ แล้วก็ให้ผู้ป่วยเนี่ย เห็นนะครับ ตอนกลางวันนะครับ ว่าโดนแสงธรรมชาติบ้างครับ ตอนกลางคืนลดมุมอับในบ้านเนี่ย ทั้งหมดจะช่วยให้ภาวะสับสนของผู้ป่วย ที่เป็นโรคความจำเสื่อมหรือผู้สูงอายุเนี่ย น้อยลงนะครับ สำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะว่าอาการเหล่านี้ ถ้าคนไหนมีประสบการณ์ในการดูแลคนไข้กลุ่มนี้ก็จะรู้ว่ามันเป็นอาการที่ทำให้ลำลำบากใจเป็นไม้เบื่อไม้เมากับอาการเหล่านี้บ้างมากๆเลยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ